มี เป็นแท่ง
บอก
รีวิวแล้ว ตอนนี้เราอยู่ป.3 แรกนี่ ตัวเด็ก ต่อไปก็คือรอหญิง กอไก่กอไก่ก็จะ เราจะบอกว่ากอไก่ เราจะอยู่เงียบๆแหละ เราจะให้ฟังแบบดีๆนะ เดี๋ยวเราจะ
บอกไม่อยากจะขึ้นบกได้ทำไมขึ้นบกได้ ผมมีขา
คลิปนี้อาจจะยาวหน่อยนะเพราะว่าเราเล่นข้ามไปเล่นพัดด้วย
อ้าว ไม้หลุด
มันมี
ทำไมหนูพังทำไมอ่ะ
ที่ว่ามีคนดำ
อะไร โอ้ยโทษคนอื่นไปได้ดินี่ เรียนของโปรดเราเองใครชอบทุเรียนบ้าง กินหนึ่งมาเลยทุเรียนนะ มะม่วง นี่มังคุด สวัสดีนะโดข้ามเลยนะ อันนี้ค่อยดูหน้านี้ก่อน อันนี้ก็จะให้ดูแค่โซนผลไม้นะ แอปเปิ้ล
โอ้อย่างนี้นี่เอง นี่ไง
Orange
ปลาหมึกลอยไป
บลูเบอร์รี่
โอ้รู้แล้ว ลอยไปลอยมาลอย
แพร ใครรู้แพร
แพ ลอย
ใครรู้แพร
มา
เออ ใครรู้แพรภาษาอังกฤษบ้าง
หาหน้าไว้
ไม่อยากกินหมดก็หมด
หาน้ำนวล
มานะ ไม่ต้องสนใจเลยน้องเล่นงานตอนอ.1เราอยู่ งั้นก็ขออนุญาตเล่นคลิปตลอด เราให้ดูแค่7 7 8หน้าพอ แล้วก็3-4หน้า ถ้าเกิดมีใครมาขัดจังหวะถ้าเกิดมีเสียงอะไรขัดจังหวะเราจะจบคลิปเราจะจบเล่มนี้มานาน จบ
คุณเจคุณเจคุณเจ คุณเจคุณเจคุณเจ
จบ
คุณเจคุณเจ คุณเจ
เนี่ยทุกคน นี่นะ
มันเป็นยังไง
ครับมีเด็กมีเด็กกุ้งเด็ก แม่ครับตัวดิเอากุ้งบอย นะครับ
จบคลิปไปนั้น
แล้วดิ
บอกแล้วไง
กุ้งบอย
โอ้เดี๋ยว
EP 2ระวังคลิปหน้า